ครับผมสวัสดีที่สู่ผู้สุขคนครับผม มื้อนี้ก็ขี่มาตามแนวทาง ชุดล่างของพ่อแต้มต่องวดเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นขี่บ่กักบ่ดองไว้เลยพี่น้องเด้อ ของพ่อแต้ม เรียกออกปึ๊บเพิ่นก็ขี่ลงให้เลยพี่น้อง งวดวันที่17มกราคม2568เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าวันที่16เป็นวันคู่ วันคู่หวยจะไม่ออกเด้อพี่น้องเอาแม่เหลือนคือแต่งตัวงามขี่ไปใส่
เอ้าเขามาเอิ้นไปกินเลี้ยงก็
กินเลี้ยง
เอาอยู่ทางใด
ในบ้านนี่เนาะ
ห่มขาเฮียนสอง
ห้วยใส่สองสั้นได้สิเก่ง ตอดไปตอดมามันสิขาด <laughs> บ่ได้ตอดยากกันบ่คู่มือนี่
ตอดยากขึ้นบ่ได้ตอดยาก
คู่มือมีเก้าอี้นั่งกันบ่
แม่นแม่นเขาบ่ได้ตอด
บ่ได้ตอดยากโอ้เอาแต้มสวัสดีครับ
ครับผมครับผมสวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคนนะครับเนาะ เอาขอแก้มือได้พี่น้องเด้องวดนี้มั่นใจ 100% งวดนี้ นะครับ งวดที่ผ่านมาหลุด สามโมมาหอดหักเลย
บ่มีแม่นบ่
มัว
บ่มีหอดเสีย โอ้ยมันก็มีเขามีหลุดเนาะ มีอยู่ดิมี ของเก่าอยู่
เก้า
ยังบ่ได้เปิดเบิ่งอยู่
งวดนี้หกหาง
งวดนี้
แม่น
ล่างหรือบนบ่แต้ม
ล่างอย่างเดียว
โอ้ไปทางใดเนาะ
นี่ยังมันเฮ็ดหลุดก็คือหลุดนั่นล่ะเพราะเด็
หลุดคือหลุดเนาะ
หลุดก็คือหลุด ปฏิเสธบ่ได้ดอก
แม่นอยู่เฮาอย่าไปตัวพี่น้องเฮา
แม่น
หลุดก็คือหลุดนั่นล่ะเอาพอแต้มยาวรถ
เอาหลุดเนาะ
บ่ต้องฟังเสียง เอารถพี่น้อง มันหลุดเฮาก็บอกว่าหลุดอยู่ เฮ็ดจังใดได้หังอยากให้เข้า ปี69หังอยากให้พี่น้องเฮามีเงินเฮาก็บ่มี โอ้ย โอ้ยหลังคาโอ้พระเจ้าอยู่ พระเจ้าอยู่ว่ามันลมพัด อ่ะพี่น้อง มื้อเช้าขี่รถมานำทางว่ามันสายข้าวปุ้น รถก็เลย โอ้ มาระบาดพระเอกพอวิไสพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วก็บ่ถือคือ
พอถึกจ้อยเลขวิ่งให้ศูนย์อยู่
การผู้นี้นี่มันจับบ่ถือ
ไปให้05ออก06โอ้ย
06ไปจะซื้อมันก็บ่ซื้อมันหลายตัวมันก็เลยบ่ได้ซื้อ ซื้อลงบ่แข็งๆซื้อดิ
แม่นอยู่
ซื้อตามผิดแต่ละตัว โอ้โห
ผิดที่ละแต้มกับว่าเนี่ย
ซื้อ53ก็ออก52นี่
ซื้อ53ออก 52 ซื้อ
นี่ก็จะออก 06เลยสิ
อันซื้อ50ซื้อ05ออก06
มันมีอยู่ในหนังสือเขานี่แต่ว่าห้องว่ามันก็ ออกไปไม่เรื่อยไปหน้าเรื่อยเนาะมันนี่ ก็คือว่านั่นเลย
ห่วยมันก็ไป มันไปนามันดีแล้วอย่าเสียมันอยู่อัน ตัวเก่า
อืมล่มดีใช่ป่ะ
ปิว ปิวสะปิวซ่ายบัดนี้
มันก็เสียเงินเนาะ
นี่น่ะเห็นบ่ ให้05เอ้ย
ออกที่มันสิ
ออก06เรียกวิ่งพ่อกับเขาอยู่นี่
มันเข้าอยู่มันบ่ถึงตัวมันก็ใส่ ไอ้ตัวว่าซื้อ50นี่มันสิเสียเงินอยู่
นั่น ยังสิไปซ้ำ50อีกเตี้ย
มันสิเสียเงินเดี๋ยวมันบ่ซื้อตัว เลขเรียกว่าตัวโกกินเฮาถึงจับ
เอ้ยตัวเก่าตัวเก่าไหนมันตัวใหม่สิ้ตัวใหม่ที่พ่อ
โอ ย 16กับมา06เนาะ
เออแมนอยู่
ว่าจะกี้กัน เฮ้ย
หาบนหาล่าง อันนี้ก็หกบนหกล่าง หาคู่ให้มันพอนเป็นหยัง
ว่านี่
ครับมันจังได้บนได้ล่าง
ใช้หนังสือใช้หนังสือ ใช้หนังสือ เก่ามันมีแต่ มันสี่คุณสองไอ้ว่า วันนี้ชื่อมันเลยจักล้านเลย
โอ้
น้อยปลาข้าไปกินเลี้ยงเอาว่าต่อห้อง
เป็นตัวเดียว
โอ้ยอายเขาเจ้าเว้ย
หาเฮ็ดหยังเท่านี้ เขาเจ้าเลี้ยงเอาไหม
เอาปล่อยไปสิว่าจับเขาปล่อยไปเขาไป เพื่อนอยู่
วิ่งเก้าตัวเดียว
เดี๋ยวมาได้
อันนี้คือจับชุดเต็มได้บอกพ่อแต้มนี่เก้าคู่โอ้หกคู่นี่
แม่น อืม
ตัวเขาอยู่ที่
พอเพชรจะพากินพอว่ามันสมห้องอีกเยอะค่ะ
<laughs>
เลขตัวนี้ให้เล่นคู่เดียวไม่เล่นหลายคู่
แต่มันออกบนคู่หนึ่งล่างคู่หนึ่งคันนี้มันออก
ออกยังก็สร้างบ่ให้เล่นหลายตัวพอ
โอ้ ที่สิมั่นใจคักแท้
ใจค่ะว่าบาน
ที่ให้เล่นเลขตัวเดียวนี่
ตัวเดียว
เลขตั้งว่าอัน
ด้วย
100 ตัว
เลขเป็นร้อยตัวสิ
ร้อยตัวก็สร้างเฮียนแล้วเนาะเฮาเล่นตัวเดียวไง
มันหลวงพอแดงเนี่ย ตัวเดียววิ่งเจอ30,000 20,000
โอ้แม่นละเพิ่นทุนหลาย
มันไม่ทุนหลายถึงมัน ใช่ไหมใช่ประกาศคือเพิ่นเอาเงินใส่ถุงบูแล้วเราก็ยิง
เอาล่างอย่างเดียวพี่น้อง
เราไป
แล้วถือบุญเป็นล่างเดี๋ยว
ฮะ ที่เฮียนพญาหมูของขามมันเข้าไปแลกของน่ะ
โอ้ยใกล้ๆนี่
พี่น้องตาย
ว่านเขามาแลกของ อบตหาเสียง เอาสิยางไปกี่คะแนนของเพิ่นตัวมือเพิ่นเรียกกัน คนส้มร่างไป
อบตหาเสียงติ
พญาทูนหาเสียงก็บ่ได้หายากหรอกลงผู้เดียวกินเอาผู้เดียว
โอ้ยมันก็ได้บักทุนเลยเนาะแต่บักควันมันรักน้อยนั่นแล้วบักควันลงมันได้มันนั่นแหละ บ้านก็ไปเสียเหล่าให้มันหน่อย วันจันทร์นี่ก็สิงานยากงานพี่งานน้องอยู่ เปลี่ยนไปเรื่อยตัวจังซี่
จัดหนักเลย
เอาบาดนี้พี่น้องบาดนี้ อันนี้คือล่างเด้อ
ล่าง
พี่น้องเฮากับเฝ้าไปหาลอตเตอรี่กันรถแต่ว่าน้ำมันนอกเฮาบัดนั้นวันที่ 5ผู้ที่ค่อยสิมาวันจันทร์
แม่นบ่
เฮ้ยวันจันทร์พุ่นแล้วแต่ว่าสว่างนี่อำเภอสว่างนี่มาแล้ว
ไป
ว่าเพื่อนนั่น
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่นะ
แล้ว
สว่างมาแล้ว
พี่น้อง FC เป็นคนเป็นไม้ลงเลยพ่อแต้มต่องวดเลยว่าซั่น จะได้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้
แม่นอยู่อันนี้คือล่างอย่างเดียวเนาะพ่อแต้มเนาะ
แม่น
ล่างวิ่งเก้าเด้อพี่น้องเด้อเก้าตัวเดียวโคโลมันก็มีตัวธรรมดามันก็มีสองนี่เนาะสองตัวนี่อันตาพ่อแต้มให้ตัวเดียวโคโลเอาแขนแขน
เอาตัวเดียวนี่ละเพราะว่าเน้นคักแล้ว
บ่ต้องมีตัวรองมันบ่
แม่น
เก้าเอ้ย
ล่างบ่นี่
เลขล่างพ่อ09 19 29 39 49 59พ่อแต้มเพิ่นเน้น09แล้วก็49 59ตรงๆบ่พ่อแต้มบ่บังไว้
ตรงตรงตรงบ่ต้องกลับ
บ่บังไว้จักหน่อยบ่
บ่
บ่มีบังแม่นบ่เอามันแขนๆรถเนาะ
เอาแฉนๆเลย เข้าตัวกลับถือว่าผิด
โอ้มันคักโพดนั่นน่ะโทษ
บอกว่านั่นแหละ
ก็บังไว้นำแน่แม่นบ่พ่อพ่อเพิ่นยิ้มปุยๆอยู่อันคันว่าซื้อเลขคันว่าบ่กลับเนี่ยมันผิดเอ้าพ่อแต้มขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผมครับผมเอามันๆแห้งๆเนาะพี่น้องเนาะครับ
อ่ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อสวัสดีครับผม